อันนี้คือฝูงบรรดาหมีแพนด้านะทุกคนโอ้โหพี่น้องโอ้ถูกนับบ่รอดเลยทุกคนเฮ้ยความมาหลายโอ้โหพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาทุกคนโอ้โหโอ้โหพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยคนคนคนพี่น้องอายาทุกคนโอ้โหยอดป่ะพี่น้องเอ๋ยอื้อหือสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองก็มาอยู่อ่าสถานี บี ที เอส พร้อมพงษ์เนาะทุกคนบ่าวทองก็สิมาอัปเดตบรรยากาศนักท่องเที่ยวเนาะว่ามันสิหลายขนาดไหนเนาะพี่น้องตอนนี้ก็อยู่หน้าห้าง เอ็มคอเทียมเนาะทุกคนไปหน้าห้างเอ็มคอเทียมพี่น้องนี่อันนี้คือบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบพี่น้องอ๋อโถอันนี้คือตัวมังกรพี่น้องใหญ่คักอีหลีบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบพี่น้องเลยป้าโทนักท่องเที่ยวก็หลายเด้อทุกคนนี่มีแต่ห้างนะทุกคนอันนี้อยู่ด้านบนเด้อทุกคนอยู่ด้านบนเบิ่งเต้นนี่เขาจัดสวนอยู่หน้าห้างนะทุกคนป้าโถนี่พี่น้องเอ้ยความงามป้าโถคุณห้างพี่น้องเอ้ยเบิ่งทีวีจอบักใหญ่ๆเทิงพี่น้องคุณโอ้ถูกอยู่ข้างบนพี่น้องเอ้ยมีสวนต้นไม้นำป้าโถพี่น้องมีสวนต้นไม้อยู่ข้างบนคุณเบิ่งเอาห้างสองห้างเขาต่อกันนะทุกคนป้าตัวห้างฝาแฝดไปพี่น้องเดี๋ยวบ่าวทองก็สิพาทุกคนมาชมเบิ่งบรรยากาศรอบๆอ่าหน้าห้างนี่นะทุกคนหน้าห้างเอ็มพอเทียมห้างฝาแฝดบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติบพี่น้องน่าจะได้ประมาณเดือนสองเดือนนู่นแหละพี่น้องเอ้ยที่บ่าวทองบ่ได้มารีวิวมาอัปเดตโอ้อันนี้ต้นมะข้าวเหมาพี่น้องนี่ต้นมะข้าวเหมาเลยนี่เข้ามาปลูกเสยพี่น้องอันนี้ปลูกอยู่ชั้นชั้นบนเด้อนี่ชั้นสองพี่น้องโอ้ที่มีสวนอยู่บนตึกทุกคนเด้อเบิ่งเขาปลูกตกแต่งเหมือนกับอ่าอยู่ป่านะทุกคนพูดพี่น้องเอ้ยรถรถไฟไปแล้วทุกคนป้าถูกมีมักเมาทุกคนเด้ต้นมักเมาเอามักเมามาปลูกส่วน มาด้านนี้พี่น้องส่วนด้านนี้นะทุกคนด้านนี้ก็จะเป็นอ่า โอ้โธ่ เบิ่งคืออยู่อ่า อยู่ป่าทุกคน คืออยู่แบบธรรมชาติพุ่นเบิ่งด้านบนนะทุกคน ด้านบนมีสวนต้นไม้เสยนี่มีสวน อยู่ข้างบนอยู่ด้านฟ้านะทุกคน สวนสาธารณะอยู่ด้านฟ้า ป๊อโธ่มีแต่ตึกใหญ่ๆสูงๆทุกคน โพู้นเบิ่งเอาพี่น้อง บันไดเลื่อน มีทั้งขึ้นทั้งลงพี่น้องเอ้ย มาด้านนี้พี่น้องโอ้โธ่นี่ คืออิหยังนี่พี่น้อง แบบว่า เฮ็ดแบบตื่นตาตื่นใจนะทุกคน พู้นเบิ่ง ย่านนี้ละแวกนี้นะทุกคนเขาเฮ็ด เขาเจ้าสร้างนะทุกคนโอ้ยพี่น้องเอ้ย พู้น มาด้านนี้พี่น้องด้านนี้ก็เป็นห้างคือกันนะทุกคนเป็นห้าง ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ยนี่ ปลูกต้นไม้ สะพานสีเขียวสะพานต้นไม้พี่น้องเอ๋ยเบิ่งเอานี่ ธรรมชาติสุดๆเลยทุกคน อ๋อโธ่ฝั่งนี้ก็มีสะพานลอย เอ้ยฝั่งนี้ก็มีบันไดเลื่อนฝั่งนั้นก็มีบันไดเลื่อนทุกคนเบิ่งเอา ประเทศไทย เบิ่งอยู่ด้านล่างทุกคนโอ้งามแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ยทุกคน ไปพี่น้อง อ๋อโธ่นี่พี่น้องเอ้ย มีแพนด้าทุกคน โอ้บ่ท้องบ่บ่ได้มาโดนเติบมีมีมี มีแพนด้านำทุกคนมีมีแพนด้า โอ้ทุกคนเลยหลายหนึ่งทุกคน พู้น มีแพนด้าเต็มเลยทุกคนเลย พู้น หอยตะลองแตงแลงอยู่ทุกคนเลย ป๊าดโธ่ อันนี้ก็เป็นห้างคือกันนะทุกคน ส่วนต้นหนึ่งก็จะเป็นห้าง เอ็มโพเรียมนะทุกคน เป็นห้าง เอ็มโพเรียม โอ้อยู่ด้านล่างทุกคนเลย มีแพนด้า ใหญ่แฮงทุกคน เต็มเลยทุกคน อายา นักท่องเที่ยวเต็มเลย ชาวต่างชาติก็หลายทุกคน เข้ามาถ่ายรูป คน ส่วนทางนี้ คนเข้าคนออกพี่น้องเอ้ยชาวต่างชาติเต็มเลย ฝรั่ง ป๊าดโธ่ เป็นสะพานเขียวนะทุกคนสะพานต้นไม้ แล้วก็ อยู่หน้าห้างก็จะเป็นอ่า แปลว่าเขาตกแต่งปลูกต้นไม้ ฝั่งนี้ก็หน้าห้างคือกันทุกคน ไปวันนี้บ่าวทองก็สิมุ่งหน้าไปทาง ห้าง เอ็มซัฟเฟียเนาะทุกคน พาทุกคนไปชมเบิ่ง อ่าบนสกายวอล์กว่าบรรยากาศเป็นแนวไหนเนาะเพราะว่าบ่บ่าวทองบ่ได้มา โดนเติบเนาะทุกคน ลองเบิ่งว่ามันเป็นแนวไหน ป๊าดโธ่มีแพนด้า บรรดามีแพนด้าทั้งหลาย หลายโตทุกคนเลยเต็มเลย สองฝั่งทางเลยทุกคนเลย โอ้ โธ่บ่าวทองบ่ได้มา มาก็เปลี่ยนแปลงหลายเติบเนาะทุกคนเบิ่ง โอ้โห ทุกคนเลย ตกแต่ง มันจะมีแพนด้าทั้งนั้นทุกคนเลยเต็มเลย มันเป็นหลายร้อยโตเลยนี่ทุกคนเลย โอ้โห บ่าวทองบ่ได้ฮู้เลยทุกคนว่าเขาเอาหมีแพนด้ามา อ่า มาให้ชมมาให้ เที่ยวเบิ่งเนาะทุกคนบ่บ่ทองบ่ได้มาโดนเติบเลยนี่เว้าอีหลีนะทุกคนสะพานนี่ก็โอ้โฮพี่น้อง เนี่ยต้นไม้สะพานเขียวสะพาน ต้นไม้นะทุกคน เนี่ยต้นไม้ คุณด้านล่างทุกคนด้านล่างด้านล่างด้านล่าง ป๊าดโธ่มีแพนด้าเต็มเลย เห็นบ่ทุกคนนี่ส่วนฝั่งนี้นะทุกคนฝั่งนี้ก็เป็นอ่า ห้างเอ็มสเฟียร์ทุกคนเอ้ยเบิ่งเอา อยู่ข้างบนนะทุกคนมีแต่ต้นไม้ พู้น ต้นไม้เต็มเลย อยู่ชั้นบนชั้นดาดฟ้านะทุกคนโอ้โฮ เบิ่งนักท่องเที่ยวเต็มเลยทุกคน โอ้โฮ สวยงามพี่น้อง อันที่บ่าวทองมักขนาดก็คือสะพานเนี่ยทุกคนสะพานต้นไม้สะพานแบบคืออยู่ป่า คืออยู่แบบธรรมชาติ แต่ตัวนี้มันอยู่ในเมืองอยู่ในกรุงเทพมหานครใจกลางเมืองนะทุกคน โอ้โฮเขาตกแต่งเหมือนแบบธรรมชาติเลยอะ อยู่กลางเมืองกลางกรุงนะทุกคนเบิ่ง มีแพนด้าเต็มเลย เต็มเลยทุกคน โอ้โฮ สุดยอดอีหลีทุกคนเลยทุกคน นักท่องเที่ยวก็หลายหลาย โอ้ยพี่น้องเอ้ย แบบว่าเย็นสบายนะสบายหูสบายตาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสะพานนี่ เขาตกแต่งด้วยต้นไม้นะทุกคน อื้อหือแบบจังใดอ่ะแบบไปอยู่กับธรรมชาติสิ่งที่พิเศษเขาตกแต่งโดยมีแพนด้าทุกคนเต็มเลยอ้าโธ่สุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยมาจุดนี้ถือว่าโอ้โหบ่ได้มาโดนเติบมาเลยอลังการมากๆเลยทุกคนเนี่ยอลังการกว่าเก่าเบิ่งห้างพี่น้องเอ้ยคุณเบิ่งเอาทุกคนนักท่องเที่ยวก็แล่นตามทุกคนเลยไปเพราะว่าบรรดาซุมนี้นะพี่น้องมันเป็นลูกมันไอ้ที่เดินมาเมื่อกี้หนูต้นง่ายแห้งดีพี่น้องลายเป็นลายบรรดาหัวหน้าครอบครัวนะคนใหญ่แห้งดีเบิ่งเอาห้างพี่น้องอุ้ยกดเบิ่งพี่น้องเบิ่งชั้นบนนะทุกคนต้นไม้เต็มเลยโอ้ประเทศไทยเขาเฮ็ดพัฒนานะทุกคนเต็มเลยเบิ่งด้านบนต้นพร้าวเต็มเลยทุกคนเลยสุดยอดพี่น้องโอ้โหพี่น้องเอ๋ยอลังการมากๆไปพี่น้องเดี๋ยวปะทองกับพี่พาทุกคนก็ไปชมเบิ่งอ่าด้านหน้าห้างเอ็มสเฟียนะทุกคนนี่อยู่นี่คือทางเข้านะทุกคนทางเข้าห้างเอ็มสเฟียว้าพี่น้องสุดยอดอีหลีคักหลายเบิ่งบรรยากาศด้านในห้างนะทุกคนป๊าดโธ่ตกแต่งอย่างสวยงามอลังการมากๆเลยทุกคนนี่เบิ่งด้านบนโอ้ยพี่น้องความสวยความงามความอลังการนะไปพี่น้องเดี๋ยวปะทองกับสิพาทุกคนไปชมเบิ่งด้านในในห้างว่ามันจะเปลี่ยนแปลงหลายปานใดเพราะว่าปะทองบ่ได้มาหลายเดือนเติบนะทุกคนนี่พี่น้องอันนี้สุดไฮไลท์เลยทุกคนเลยนี่ป๊าดโธ่มีบรรดามีแพนด้านำได้ทุกคนสุดยอดสวยงามอันนี้ข้างในอยู่ในอยู่ในห้างนะทุกคนอยู่ในห้างโอ้โหพี่น้องสวยงามและด้านในเนี่ยพี่น้องด้านในพาชมเบิ่งด้านในนี่ด้านในก็จะเป็นอ่ามังกร มังกรยักษ์ใหญ่ทุกคนเต็ม โอ้โห ตัวใหญ่มากทุกคน ใหญ่แห้งใหญ่มากเลยโอ้โห พี่น้องอันนี้คือตัวมังกรนะทุกคน โอ้โห ใหญ่อลังการเลยทุกคน กด ความสวยงามนะ ผู้นักท่องเที่ยวด้านล่างพี่น้องเอ้ยเต็มเลย ว้าสุดสุดยอดอีหลีพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่าวทองบ่ได้มาโดนเติมเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้มาอัปเดตให้ ท่านผู้ชมเบิ่ง บรรยากาศล่าสุดเนาะพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แล้วทุกคนถ้ามักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามเนาะพี่น้อง สิ่งที่สำคัญเนาะบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังแรงใจบ่าวทองให้เด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สิลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ